I don't need anything to make me satisfied, 'cause the music does the good and it gets me every time.
ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผม Fahad Gamer.TV แล้ววันนี้เราจะมารีวิว mod add-on เขาเรียกว่าไงวะ <laughs> อีกแล้ว ประสบปัญหาตลอดเลยละการรีวิวพวกนี้นะครับผม ก็เขาเรียกว่า mod กันแล้วกันเนาะ แล้ววันนี้เราจะมารีวิว mod นะครับผม เป็น mod ที่จะสามารถ ยังไงเขาเรียกอยู่ในที่มืดเวลาเราถือแบบพวกท็อตมันก็จะสว่างนั่นเองเนาะ โอเค ถ้านั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไร พร้อมแล้วก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้แก่ Fahad Gamer.TV ไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารจากช่องนี้นั่นเองเนาะ เป็นช่องที่รีวิว mod add-on และก็เราชีวิตรอด แล้วก็มีการทำซีรีส์ด้วยนั่นเอง ก็ฝากติดตามไว้ด้วยกันแล้วกัน โอเค พร้อมแล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับผม ไป โอเค มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก่อนอื่น โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห emerald เอ้ย อันนี้ก็ emerald นี่ไม่ได้จัดฉากนะ ถ้าใครอยากได้ seed นี้นะครับผม รู้สึกว่าเมื่อกี้เกิดประมาณตรงนี้มั้ง เดี๋ยวอย่านอกเรื่องอย่านอกเรื่อง โอเค ถ้าใครต้องการ seed นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง seed นี้เอาไว้ให้เนาะ พร้อมกับพิกัดนี้เลยเนาะ โอเค นี่ไง ดู emerald ดิ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดู mod ของเรากันเลยดีกว่านะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมให้เรา craft torch ขึ้นมาก่อนเนาะ torch เป็นพื้นฐานของ basic เลย torch เป็นการ craft ที่ basic เลย เราจะสามารถใช้ coal ก็ได้หรือว่าใช้ charcoal ก็ได้ในการ craft เนาะ แล้วก็ใช้ไม้ stick แบบนี้นั่นเอง ให้เรา craft torch ออกมาเลย โอเค นะครับผม เมื่อเรา craft torch นะครับผมเราถือท็อตนี้นะครับ ดูนะ เห็นไหมครับ มันจะไม่สว่างนะครับผม แต่ท็อตนี้เป็นท็อตที่ไม่ธรรมดา สามารถถือมือซ้ายได้นะครับผม ถ้าเราเอาท็อตธรรมดาใส่ไปนี่ จะไม่สามารถใส่มือซ้ายได้ เราจะต้องเอาท็อตมาวางที่โต๊ะ craft ก่อน เพื่อ craft เป็นท็อตชนิดพิเศษนั่นเอง แบบหนึ่ง craft มาเลย นี่เห็นไหม ตอนนี้มันก็จะเริ่มสว่างแล้ว แต่ถ้าเรามาถืออยู่แบบนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมล่ะ เราสามารถใส่ที่มือซ้ายได้นั่นเองเนาะ นี่ อุ๊ย ขึ้น error อะไรวะ แป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค มันขึ้น error ด้วย ดูดิ โอ้โห โอเคแชมป์หนึ่ง เห็นไหม แค่นี้ เราก็จะสามารถถือท็อตในมือซ้ายได้ด้วย เจ๋งไหมล่ะ โอเค ดูดิ นี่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  ดู ว้าวสตาร์ทไปเลย โอเคสำหรับวิธีลงนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าว่า วิธีโหลดแล้วก็วิธีลงเขาลงกันยังไง พร้อมแล้ว ไปดูกันเลย ไป เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปดูก่อนนะครับผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งถ้าเราถือท็อตนะครับผม ที่มือซ้ายนะครับผมเราจะสามารถดู spawn chunk ได้ด้วย เห็นไหมครับ ดูขอบที่มันเป็นเรืองแสงครับ นั่นเลยครับ นั่นคือช้างนั่นเองแต่ละช้างนั่นเอง โอ้โห สุดยอดจริงๆสำหรับ mod นี้ โอเค ไปดูเลยดีกว่าว่าจะลงยังไงไป โอเคนะครับ เมื่อเรานะครับผมเข้ามาในเว็บที่ผมทิ้งเอาไว้ให้นะครับผมก็เลื่อนเลยละครับ เลื่อนมานะครับ เลื่อนมาเลยครับ เลื่อนมา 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 นี่เห็นไหมตัวอักษรสีแดงๆอ่ะตรงนี้เลย ให้เราคลิกดาวน์โหลด add-on นั่นเองเนาะ กดเข้าไป ไอดีมันเป็น แอปนะครับผม มันจะขึ้นโฆษณาก็ช่างมันผมขอเบลอนะครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่สปอนเซอร์เรานะครับ เราก็จะต้องเบลอเอาไว้ ให้เรากดออกมานะครับผม โอเค ถ้ามันเป็นโฆษณาเราทำยังไงก็ได้ให้เราออกจากเว็บโฆษณานี้ให้ได้นั่นเองเนาะ หลังจากนั้นรอแป๊บหนึ่ง น่าจะยาวแหละแต่ค้างแบบเนี้ย โอเค มันก็จะขึ้นหน้าดาวน์โหลดแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นถ้าเราออกไปจากโฆษณาแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าดาวน์โหลดแบบนี้ ให้เรากดดาวน์โหลดไปเลย กลับเข้าสู่การทำงาน ปุ๊บ มันก็จะทำการดาวน์โหลด นะครับ นี่ตรงนี้ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดเข้าไปในไฟล์นี้เลย ปุ๊บ ให้เรานะครับผม ง่ายๆเลยสำหรับของใครที่ไม่ขึ้น ตัว Minecraft ตรงนี้นะครับผมก็ กรุณานะครับผม ไปแตกไฟล์นั่นเองเนาะซึ่งน่าจะเป็นไฟล์ที่ไม่ต้องแตกมากกว่า ถ้ามันขึ้นเป็น Minecraft แบบนี้นะครับผม ให้เรากดเข้าใน Minecraft ได้เลยนะครับ โอเค โอเค ถ้าเข้ามานะครับผม มันจะแจ้งด้านบนแบบนั้นเลยนะครับผม ปึ๊บ นี่แปลว่า add-on เราสามารถใส่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม Resource Pack มันจะเป็น Resource Pack แล้วก็ Barrier Pack ด้วยนั่นเอง โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Fahad Gamer.TV ด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาเราลงคลิป ทุกคนก็จะได้ดูกันนั่นเองเนาะ โอ้โห แจ้งเตือนกันรัวเลย โอเค สำหรับ episode นี้ก็จบเพียงแค่นี้ ลาไปก่อน เจอกันใหม่ใน episode หน้าครับผม ไปละ bye ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ตอนนี้อย่าลืม Fahad Gamer.TV ได้มีเพจ Fahad Gamer.TV นานแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตาม ก็อย่าลืมไปกดติดตาม พิมพ์ว่าใน Facebook ว่า Fahad Gamer.TV หลังจากนั้นกดค้นหาไป แล้วเราก็จะพบกับเพจนี้ ขึ้นมาหลังจากนั้นให้เรากดติดตามเพจนี้เอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารหรือจะได้รับเสื้อ Fahad Gamer.TV ก็เป็นไปได้ อย่าลืมไปกดติดตามกันล่ะ